สวัสดีน้องๆด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาอีกครั้งกับเกม Blox Fruits นะครับวันนี้นะครับผมพี่จะมาทำคอนเทนต์ใหม่ของช่องพี่นะครับผมคือการล่าบอสแต่ละตัวเพื่อ drop ของนะครับผมมาดูกันว่าถ้าพี่ไปล่าบอสแต่ละตัวใน map ทั้งโลก1และโลก2เนี่ยเท่าที่พี่เคยล่ามานะอาจจะไม่ทั้ง map นะครับผมเอาเท่าที่พี่เคยล่ามาตัวไหนจะ drop ของให้พี่บ้างครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมโอเคมาครับคลิปนี้เราจะมีสุ่มผลปิดท้ายคลิปแค่อันเดียวนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปล่าบอสกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มจากโลก2ไปโลก1นะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าบอสตัวไหนเกิดบ้างแล้วจะได้อะไรบ้างนะครับผมส่วนตัวพี่ไม่รู้ว่าของที่ drop แล้วมันจะ drop ซ้ำไหมนะอาทิเช่นเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะ Gravity อย่างเงี้ยพี่ drop มาแล้ว Long Sword เนี่ยพี่ drop มาแล้วนะครับผมแล้วก็ Warden Sword เนี่ยพี่ drop มาแล้วปืนพี่ก็ drop มาแล้วนะครับผมเสื้อโค้ทพี่ก็ drop มาแล้วนะแต่ดูว่าตัวที่พี่ยังไม่เคย drop อ่ะมันจะ drop อะไรบ้างนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมแต่ว่าพี่จะล่าทุกตัวแล้วนะเรามาดูว่าถ้าเราล่าหมดเลยเนี่ยภายในครั้งเดียวอ่ะเราจะได้อะไรบ้างย้ำว่าล่าแค่ครั้งเดียวนะครับผมไม่ได้ล่าไปเรื่อยๆนะมาดูกันครับเดี๋ยวเราไปเริ่มล่ากันเลย โอเคครับมาถึงตัวแรกของเราในโลก2เนี่ยนะครับผมเป็นเจ้าเบลลามี่นะครับผมพี่ไม่แน่ใจว่า drop อะไรนะเดี๋ยวพี่ไปหาข้อมูลแล้วขึ้นจอให้นะครับผมมาดูกันว่าพี่จะได้ของจากเจ้าเบลลามี่ไหมนะครับผมเพราะว่ามันอยู่ใกล้สุดนะโอเคเดี๋ยวเรามาล่าเจ้าตัวนี้กันนะครับผมมาดูกันว่าจะ drop ของให้เราไหมนะครับผมจัดไปลุยเลย เรามาดูกันนะว่าเราจะได้อะไรไหม ว้าวกระเด็น กระเด็น โอเคครับผมสำหรับเจ้าเบลลามี่นะครับผมพี่ก็ยังไม่ได้ drop อะไรนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูบอสตัวต่อไปกันเลยว่าเราจะ drop อะไรไหมนะครับ มาครับผมมาถึงตัวที่2สำหรับโลก2นะครับผมเป็นตัวไดมอนด์นะครับผมเรามาดูกันว่าเจ้าไดมอนด์เนี่ย มันจะ drop ดาบให้เราไหมนะส่วนตัวพี่ไม่รู้ว่ามันจะ drop ซ้ำไหมนะเดี๋ยวลองตีดูก่อนนะครับเผื่อจะ drop ซ้ำโอเคมาเลยนะครับเดี๋ยวแปลงร่างแป๊บ โย ครับเป็นแปลงร่างเป็นพระองค์ใหญ่เพื่อจะมาเจอกับเจ้าเลยนะเจ้าไดมอนด์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าไดมอนด์น่ะมันจะ drop ไหมแต่ถ้ามันไม่ drop ซ้ำก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราว่าลองตีแล้วกัน นะครับผม ตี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 นะครับผมโอ้โหไม่ drop หรือ drop ไม่รู้นะไม่รู้ว่าซ้ำหรือไม่น้องๆลองคอมเมนต์ดูนะว่ามันจะ drop ซ้ำหรือเปล่านะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยครับ มาครับผมมาถึงตัวต่อไปของโลก2กันแล้วนะครับผมเป็นตัวของฟูจิโทระนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะ drop ไหมนะแต่พี่มีแล้วนะต้องบอกก่อนว่าพี่มีแล้วแต่พี่ก็ไม่รู้ว่ามันจะ drop หรือเปล่านะครับผมโอเคมาดูกันเลยครับแปลงร่างแป๊บ โอเคครับใช้มันมังกรสู้นะครับผมลุย ถอยห่างๆตัวนี้ เจ้าฟูจิโทระนะครับผม โอ้โหเรียบร้อยนะครับผมไม่ drop นะน้องๆแต่พี่ก็ไม่รู้ว่าถ้าเรายังไม่มีมันมีโอกาส drop ไหมนะครับผม โอเคเดี๋ยวต่อไปนะครับผมเราไปตีบอสตัวต่อไปกันเลยครับไม่รู้ว่าโลกนี้จะมีอีกไหมนะบอสเนี่ย พี่เคยตีนะ มาครับมาถึงตัวต่อไปกันเลยนะครับผมกับสโมเกอร์นะครับผมเราจะมาดูกันว่าพี่จะ drop กระบองที่เจ้าสโมเกอร์ถือไหมนะพี่ยังไม่มีนะครับกระบองของเจ้าสโมเกอร์นะครับผมมาดูกันอุ้ยโอ้โหแปลงร่างในนี้ทีเลือดลดตลอดเลยนะครับผมมา ลุยกันเลยครับสโมเกอร์ เรียบร้อยครับผมโอ้โหยังไม่ drop นะครับน้องๆตีมา 3-4 ตัวนี้คือยังไม่ drop นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อว่าพี่จะตีตัวอะไรต่อครับ มาครับมาถึงกับบอสตัวนี้นะกันนะครับผมอยู่ในปราสาทนะแต่พี่ก็ไม่รู้ว่าบอสอะไรเหมือนกันนะพี่ยังมาไม่ถึงหรอกแต่พี่ก็อยากจะลองตีดูนะว่าพี่จะสู้กับเจ้านี่ไหวไหมนะครับเมื่อกี้เดินไปส่องใกล้ๆมานึกว่า NPC นะเป็นบอสนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้จะ drop อะไรให้กับเราครับน้องๆมาดูกันเลย มันอาจจะเก่งเกินเอื้อมพี่ไปว่าไม่รู้นะ ดีครับลองดูว่าจะ drop อะไรไหมอุ้ยแข็งพี่อ๋อเรียบร้อยครับผมโอ้โห น้องๆตัวนี้ drop อะไรพอจะรู้ไหมนะแต่พี่ตีไม่ drop นะครับผมเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันนะแต่พี่ไม่รู้ว่าในโลกนี้มันจะมีบอสตัวไหนให้พี่ตีหรือเปล่านะเดี๋ยวมาดูกันนะครับแต่ตัวนี้ไม่ drop นะครับแง้บไปดีกว่าไม่ drop แล้วก็ไปเถอะ มาครับเรามาถึงบอสตัวต่อมาแล้วนะครับผมในโลก2นะเป็นเจ้าโดรฟามิงโก้นะครับเหมือนจะ drop แว่นตาอะไรสักอย่างนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะ drop ไหมนะครับผมพี่จะมีดวง drop ขนาดไหนนะครับผมมาดูกันเลยจะสู้ได้หรือเปล่าเนี่ยตอนแรกก็สู้ได้ลำบากมากตอนนี้ก็สู้น่าจะสู้ไหวอยู่มั้งตอนนี้เก่งขึ้นเยอะแล้ว มันจะมีร่างสองร่างแรกมันกระจอกนะ แต่ได้อยู่แหละได้อยู่ ได้อยู่ เปิดหาคีย์แล้วก็โอ้โหเรียบร้อยครับผม เจ้าโดฟามิงโก้ก็ยังไม่ drop อะไรให้พี่อยู่ดีนะครับน้องๆโอ้โห มาครับตอนนี้เราก็มาเจอกับเจ้าผีที่เฝ้าเรือนะครับผมเป็นบอสผีนะครับผมเราจะมาดูกันว่าเราจะ drop อะไรไหมเราอะได้ผ้าคลุมแล้วแต่เหมือนจะมีคบเพลิงที่ไว้ทำเผ่ากรูด้วยใช่ไหมเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะ drop ไหมนะครับผมโอเคแต่พี่แปลงร่างแป๊บนะครับผม ผีต้องเจอพระครับผมแล้วก็ใส่นัวเลยใส่นัวเลยแต่บอสตัวนี้ค่อนข้างยากนะไม่ใช่เรื่องง่ายนะผมที่จะมาล่าเพราะว่ามันเป็นตัวที่ทำ damage พี่ได้แรงมากแล้วมันสามารถดูดพี่ได้เนี่ยครับผม เราต้องระวังเป็นอย่างยิ่งครับผม skill แต่ skill ไม่ค่อยแรงหรอกนะจริงๆอ่ะเราต่อยเอาดีกว่า พี่ก็ใส่นัวอุ้ยเจ็บเจ็บเห็นไหมเห็นมาแรงนะครับไม่ใช่เบาๆนะตัวเนี้ยแล้วเลือดก็ไม่ได้ลดง่ายๆด้วยครับผมต้องต่อยและรักษาระยะห่างดีๆเพราะมันจะต้องดูดเราอยู่ดีครับผมเราก็ step ถอยออกมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรจากเจ้าตัวนี้ไหม นะครับผมล่ารอบที่แล้วอ่ะพี่ได้มาใน stream นะของผ้าคลุมนะ พี่อ่ะเป็นคนชอบผ้าคลุมอยู่แล้วแต่มาดูกันว่ารอบนี้ครับผมจะ drop มันไม่น่า drop ของซ้ำนะพี่ว่าแต่พี่อยากได้คบเพลิงนะครับผม พี่จะได้รู้ว่าพี่ก็ยังมีดวงกับการตีบอสนะครับผมคนเดียวนะ มาดูกันนะผมว่าจะเป็นยังไง โอ้โหแต่ครึ่งหลอดแล้วตอนนี้ เก่งเหลือเกินนะ มากดก่อนฮาคิแห่งการสังเกตจะได้หลบโอเค โอ้โหฮาคิแห่งการสังเกตคือหลุดเลยนะครับผม หลุดเลยนะครับผมอยาก combo ถึงแสนอะ ถึงไหมถึงไหมถึงอยู่ถึงอยู่มีโอกาสถึงอยู่ ต่อยให้ถึงแสนต่อยให้ถึงแสนนัวนัวนัวถึงแสนแล้วนะครับผมโอ้โหชอบจังเลยเลขเยอะๆเนี่ยโอ้แต่พี่ก็เจ็บเหมือนกันตอนนี้โอ้โหเจ็บอยู่เจ็บอยู่ ครับผมเดี๋ยวก็กดฮาคิแห่งการสังเกตอีกครับผมจะตายแล้วจะตายแล้วนะครับผมโอ้โห130,000เรียบร้อยนะครับผมโอ้โหแต่ว่า ก็ยังไม่ได้ drop อะไรมานะครับผมเจ้าสำหรับเจ้าบอส ตัวนี้นะครับโอ้โหยังถือว่าเกลืออยู่นะครับน้องๆยังไม่ได้นะ ที่ผ่านมาก็คือยังไม่ได้อยู่นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูต่อไปว่าเราจะได้อะไรอีกไหมนะครับผมเดี๋ยวเราอาจจะไปโลกหนึ่งแล้วนะหลังจากนี้ไปดูว่าโลกหนึ่ง ของบอสแต่ละตัวว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ มาครับตอนนี้เราก็วนกลับมาสู่โลกหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวแรกที่พี่จะมาตีอยู่บนท้องฟ้าอันแสนไกลนะครับผมเป็น ตัวนี้นะครับผมที่ drop ปืนอ่ะพี่ยังไม่มีด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่จะ drop ไหม มาดูซิว่าพี่จะ drop ไหมแปลงร่างเรียบร้อยครับผม ใช้เป็นบัตรมังกรแล้วก็ใส่นัวใส่นัวใส่นัวแป๊บเดียวตายอยู่แล้วตัวนี้ครับแป๊บเดียวตุยอยู่แล้วพี่จะ drop ปืนไหมโอ้โหเงียบกริบนะครับผมพี่บอกเลยว่า เงียบกริบนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู God เอเนลต่อเลยแล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมไป มาครับตอนนี้เราก็อยู่หน้าเจ้า God เอเนลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม God เอเนลนี่เหมือนจะ drop กระบองนะมาข้าต้องการกระบองของเจ้าเอเนลเอาไหมข้าซะดีๆ ดูซิว่าพี่จะมีโอกาสได้กระบองของเอเนลจะได้สักตัวไหมครับผม โอ้โหบนเกาะแห่งท้องฟ้านี่เกลือ เกลือจริงๆนะครับผมตรงการ drop นะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันก็ค่อนข้างน้อยอยู่แล้วล่ะนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูต่อว่าพี่จะไปตีตัวอะไรในโลกหนึ่งต่อเลยครับผมไปกันเลยครับ มาครับตัวต่อไปในโลกหนึ่งก็คือเจ้าแฟรงกี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าแว่นที่เจ้าใส่น่าจะแว่นนะแว่นของเจ้าน่ะจะมาอยู่ที่ข้าไหมนะครับผมขอสักชิ้นหนึ่งได้ไหมกับการล่าบอสทั้ง map แบบเนี้ย ขอเถอะ ขอได้ไหมเล่า ขอได้ไหมเล่าเอาเลยใส่นัวใส่นัวเลยครับดูว่าเราจะมีโอกาสได้บ้างไหมครับ โอ้โหบอกเลยว่าไม่ค่อยจะได้เลยนะพูดตกใจเลย กดฮาคิสังเกตต่อยด้วยเอาเผื่อฟุกได้เอา ได้ไหมโอ้โห เงียบอีกแล้วครับผมโอ้โหใจคอจะไม่ drop ให้สักอันเลยเหรอครับเนี่ยโอเคไม่เป็นไรเราต้องได้บ้างแหละแต่ถ้าไม่ได้ก็คือการล่าของพี่จะเกลือมากๆเลยนะวันนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันครับ มาครับก็มาถึงน่าจะตัวสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับผมเพราะว่าพี่รู้สึกว่าตัวที่พี่ตีไปอ่ะ ที่มีแล้วอ่ะ น่าจะไม่ได้นะที่พี่ไปตีมาก่อนหน้านี้พวก diamond อะไรพี่น่าจะมีหมดแล้วนะครับผมคิดว่าน่าจะไม่ออกนะเพราะว่าพี่ตีลองตีตัวที่มันอยู่ตรงนี้มันก็ไม่ drop นะโอเคเดี๋ยวเรามาตีตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายนะผมพี่รอนานมากกว่าจะเกิดนะครับผมเจ้าตัวผ้าคลุมสีชมพูเนี่ยอยากได้มากผ้าคลุมตัวฟลามิงโก้เนี่ย ยังไม่มีมาครอบครองเดี๋ยวรอบนี้พี่จะไม่แปลงร่างสู้นะครับเดี๋ยวจะมาดูว่าพี่จะ drop ไหมแปลงร่างสู้แล้วมันไม่ค่อย drop นะครับผมโอเคมาลุย มา โอ้โหเรียบร้อยครับน้องๆบอกเลยว่า ไม่ยอม drop จริงๆนะ ไม่ drop เลยนะดู โอ้โหสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่า ไม่ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรา จะว่าเดี๋ยวเราจะกลับไปโลก2เพื่อไปสุ่มผลปิดคลิปนะครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่า ได้สูตรจากน้องๆมา1สูตรน่าสนใจมากนะครับผมเดี๋ยวเราไปลองสุ่มกันว่าเราจะเกลือหรือไม่เกลือครับผมโอเคเดี๋ยวกลับไปที่โลก2แล้วก็ไปสุ่มเลยครับ มาครับน้องๆตอนนี้พี่ก็มาถึง Blox Fruits กาชาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มผลปิดคลิปกันนะครับผมคลิปนี้จะมีตอนแค่สุ่มปิดเท่านั้นนะครับผมเพราะว่ามันจะไม่เหมือนคลิปทั่วไปนะโอเคครับแล้วก็คลิปนี้นะครับผมพี่ก็ได้คัดเลือกคอมเมนต์น้องๆมา1คอมเมนต์นะครับผมเรามาดูกันว่าคอมเมนต์น้องๆคนนี้นะครับผมจะทำให้พี่ได้ผลปีศาจสุดโหดหรือเปล่าครับมาดูกันเลยนะครับผมมาครับมาดูคอมเมนต์ของน้องเอ็มกันนะครับผมบอกว่า1ครับแปลงร่างโอ้พี่มีผลพานะ2ครับกลับร่าง3สลับเป็นหมัดครับ4ใช้ skill หมัดทั้งหมดเท่าที่มี5แล้วก็สุ่มครับผมเขาบอกว่าวงเล็บถ้าพี่ใช้สูตรผมจะพา เพื่อนมาติดตามทั้งหมดได้เลยนะครับผมสัญญาแล้วนะพามาด้วยนะโอเคครับเรามาดูกันว่าสูตรน้องจะเป็นยังไงนะครับผมมาถึงข้อแรกครับผมแปลงร่างจัดไป ว้าวโอ้โหตัวใหญ่มากบังจอนะครับผมข้อที่2นะผมกลับร่างครับ แบบ ข้อที่3สลับเป็นหมัดครับผมปั๊บ แล้วก็ข้อที่4ใช้ skill เท่าที่มีแค่ skill เดียวเลยครับผม skill Z ครับ ปุ่มแล้วครับผมแล้วก็สุ่มนะครับผมมาดูกันว่าพี่จะได้ผลอะไรนะครับผมกดสุ่มเลยนะครับผม Blox Fruits กาชาเรามาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกดสุ่มแบบรวดเร็วนะครับโอ้โห เป็นยังไงกันบ้างครับกับสูตรสุ่มผลของน้องเอ็มกันนะครับผมโอ้โหถือว่าใครที่ชอบมังกี้ดีรูฟี่นี่พี่บอกเลยว่าน่าจะฟินนะครับส่วนตัวพี่ก็กดเก็บแต่ว่าไม่รู้ว่ามีไหมนะครับผมจะเก็บก่อนโอเคนะครับผมมีแล้วเดี๋ยวพี่จะวางไว้นะครับผมเป็นยังไงบ้างครับกับคลิปนี้ที่พี่ไปล่าบอสต่างๆเพื่อ drop ของมานะครับผมถ้าชอบหรืออยากให้ทำคอนเทนต์อะไรเพิ่มเติมนะครับผมน้องๆสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมพี่จะเลือกมาทำให้น้องๆดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่นะครับและจะได้มาคอมเมนต์กันอย่างไวอย่างด่วนเลยนะครับผมมาแย่งเมนต์แรกกันไวๆนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมพี่ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ